เมื่อย้อนกลับไปในปี 2022 นะคะ ก็มีประเด็นข่าวฉาวกรณีซุปตาตัวท็อปจากแดนมังกรหลี่อี้เฟิงนะคะ ได้ถูกตำรวจจับกุมฐานซื้อบริการทางเพศหลายครั้งนะคะ ซึ่งถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายในจีนค่ะ การจับกุมดังกล่าวจึงกลายเป็นข่าวใหญ่ และสะเทือนวงการบันเทิงของจีนนะคะ แม้ทางต้นสังกัดจะออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวนะคะ แต่ไม่นานทางสถานีโทรทัศน์ CCTV นะคะ ก็ได้ออกมายืนยันว่านักแสดงชายคนดังกล่าว คือหลี่อี้เฟิงจริงค่ะ หลังจากข่าวการจับกุมเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็ทำให้ชื่อเสียงที่สร้างมาย่อยยับค่ะ เขาถูกถอนออกจากละครและโฆษณา และแบรนด์สินค้าหลายแบรนด์ ก็ยังแห่ยกเลิกสัญญารัวๆค่ะ นับตั้งแต่นั้นมานะคะ หลี่อี้เฟิงก็ไร้ผลงานไร้ชื่อ หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงค่ะ จนกระทั่งล่าสุดนะคะ โลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพปัจจุบันของหลี่อี้เฟิงนะคะ มีแฟนคลับไปเจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจีนค่ะ เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวยังสบายดี สีหน้าสดใสชื่นมื่นค่ะ